สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map The Strongest Battlegrounds นะครับอันนี้ก็ภาคสองนะก็จะ นี้เราก็จะวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นนะครับผม อู้เป็นลม <laughs> โอเค อาจจะมีเสียงรบกวน มามาเล่นกาโลกัน โดยการ เหมือนเดิมนะไม่เหมือนจะมาตอนภาคหนึ่ง น้ำไหล น้ำอารมณ์หมุนไหลแรง โอ้ยกระตุกความเข้าใจของนักล่า อะไรอ่ะ เอ้ยเลือดน้อยแล้วยังมาซ่าอีกเหรอ อะไร ความเข้าใจของนักล่า จับเวียง โอ้ยกาโลโกงมาก โอเค อ่าโอเคเมื่อกี้ตัดต่อนะคะเพราะว่า ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ตัดต่ออยากมาต่อเฉยๆแหละเออ วันนี้เราก็จะมาเปิดหมวดว่าครั้งด้วยนะครับ อันตรายเหยื่อมันใช้ยังไง มันไม่ได้มันใช้ไม่ได้อันตรายเหยื่อ ทำไมมันไม่ต่อยโกคูมันไม่ต่อยน่าจะเป็น เอ็น พี ซี เลยให้ที่เราที่เราต่อย เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงเพลงด้วย น่า เนาะอาริชินีซอนเนาะอาริกาโตอะไรอืม ไป ไป ลงมาลงมา อืม จะเอาไม่โดน อืม เวียง วิว ปล่อยข้างหลัง น้ำไหล กาโลมันน่าจะใช้เกี่ยวกับเป็นน้ำ โอเค ขออนุญาตตัดต่อนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนเมื่อกี้นะครับผมตัดต่อผมจะอัพพลังงานบ้าคลั่งให้เต็มนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องขี้เกียจดูขี้เกียจรอไง มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเพิ่งกดผมเพิ่งได้กดครั้งแรกจะเป็นไง หรืออะไร เลือดออกจากปากเหรอเออใช่ โอ้ ใช้ skill อะไรเนี่ย เราจะใช้ skill นะฮะ โอ้ โหดมากเลยอ่ะ อืม โอ้ตายเลย โอ้ my god กาโลโกงมากเลยทุกคนเห็นป้าเมื่อกี้อ่ะ โอ้ my god แต่ผมก็ต้องโดนทันจิโร่ฟันคอ ทำไมโกคูแกไม่ใช้พลัง ไม่งั้นแกก็ ตาย เรียบร้อย วันนี้อาจจะถ่ายไม่นานนะครับ นานนานไม่นานหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ผมเก็บไปทั้งหมดกี่คิวนะสิบหกคิวแล้วนะครับ ดูก่อน <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยว อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเอาเอาถังขยะไปโยน เพื่อนๆเออ นี่คืออาวุธที่อันตรายที่สุดในเกมแล้วล่ะ โอ้โห มันเดินช้ามากเลยเนี่ย ดูดิ เล็งคนก่อน ไม่มีใครโดนใครเลยเนี่ย โดน ไอตอมะ สวยครับ ไม่มีใครมาแย่ง เสียคิวเลย โอ้โห ตายเลย เมื่อกี้ไม่พูดเพราะว่าผมต่อสู้อยู่นะ โอเค เล่นต่อก็วันนี้ก็ สบายดีนะ หาดี ไม่มีโกคูเหรอ ผมว่าผมลองผมจะเล่นในไซตามะเพราะว่าผมยังไม่ลองผมยังไม่ได้ลอง skill อื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาลอง skill อื่นนะครับ skill skill ที่สามอ่ะเออเขาบอก skill ที่สามมันโหดนะ โหดดีแหละ อุ้ย เอ้ยช่วยด้วยโดนขัง โหเลือดกระจาย โอเค เดี๋ยวเราจะจะโหมดจริงจังก็จะเต็มละแบบ อือหือ เน็ตไม่ค่อยดีนะเนี่ย โอ้ย เอามาต่อยอีก เอ้า เอื้อ นึกว่าหล่นจะตายซะแล้ว หมาตีผมจะลองที่ skill ที่สามนะ อัปเปอร์คัทเชื่อ เฮ้ย มาต่อเนื่อง เฮ้ย กาโล เมื่อกี้กาโลแปลงร่างนะครับ ไม่ต้องตกใจหรอก ไซตามะไม่มี skill นี้หรอก แต่กาโลมันแปลงร่างนะ กาโลแปลงร่างคือมันโกงมากเลยอ่ะ ใช่ไหม มันทุบพื้นด้วยอ่ะใช่ไหมเออน่าจะใช่ อัปเปอร์คัท อืมพัก อืม มัดปกติ skill ที่โหดที่สุดก็น่าจะเป็นหมัดปกติ เพราะมันปกติไง อืม อัปเปอร์คัท อืม เฮ้ยใกล้จะเต็มแล้วทุกคน ผมว่าไม่ใช้ skill สามดีกว่า skill ไหนดีอะ ต้องรอให้ให้คนอื่นมาโจมตีเราก่อน เบคอนมันก็โอ้โห มันก็สู้นะเนี่ย ขนาดมันยังจัดการคนที่สูงสุด เรียกว่าสูงสุดก่อนเบคอนเบคอนยังยังจัดการอ่ะคิดดู โกคูอยู่นู่นไง มันมีคนจองอยู่ ต่อยบ้างเพื่อน อุ้ยแบตจะหมด มาอุ้ย อะไรครับเนี่ย กระตุก โอ้โห ฟันอีกแล้วมาฟันอะไรเนี่ยฟันมั่ว เบคอนมันก็สู้นะ เฮ้ยได้แล้ว กด มา ผมจะยืนอยู่เฉยๆนะ อืมมีใครจะสู้กับเราไหม เฮ้ยมังกร มังกร โอ้ มา <laughs> ได้แล้ว หมัด จริงจังตูมเรียบร้อย เสร็จแล้วเบคอนเออ ลูกรัก <laughs> มีใครอีก อย่าอย่า เดี๋ยวต่อมาผมจะลองใช้ skill สามนะครับ เป็นยังไงอยากรู้ อุ้ย ทุบกะโหลก ทุบกะโหลก ถ้าซึมากิทุบกะโหลก คนอื่นๆ โอเค อุ้ยตกใจหมดอะไรเสียง อุกกาบาตนี่เอง ผมต้องรอ skill เบคอนเบคอนเลือดน้อยเลือดเออ เบคอนมันก็สู้นะ เอ้ยต่อยผิดคนแล้ว เออ ต่อยเลยพี่ เออ สองพันยี่สิบสี่อะไร ฮะ เมื่อกี้เสียงอะไร ตืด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  สุดยอดเลย ต่อสู้กับเบคอนดิ เบคอนน่าจะสู้ไม่ไหวหรอก เบคอน เบคอน จะไปหาโกคูเหรอ เฮ้ยปีศาจปูเกิด อืม เบคอนมันก็โอ้โหไปหาปีศาจปูเดี๋ยวมันก็ตายหรอก อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะปีศาจปูอ่ะ มันโหด อืมเรียบร้อย หมัดปกติต่อยใกล้ๆศัตรูมันจะตายเลยนะแบบไม่รู้อ่ะ โอ้ขึ้นนิดเดียวเองหมัดโหมดจริงจังขึ้นนิดเดียว อืม ผมตัดไปตอนโหมดจริงจังเต็มก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็ โหมดจริงจังก็เต็มเรียบร้อยแล้วก็ มา แล้วเราจะมาลองใช้ skill สามนะครับ หมัดร้ายแรง จะเป็นยังไง เออ หรือว่าไม่เอาดี เราจะเอา skill เลขดีกว่ามันเท่ดีนะ น่ะ คนไหนดีที่จะต่อยเรา ไม่มีใครกล้าต่อยเราเลย ไหนคนไหนจะต่อยเรามาเร็ว เรารออยู่ ไหนไม่เห็นใครจะต่อยเราเลย ต่อยเรานี่ เราอยู่นี่นี่ ไม่ต่อย ทำไม คนไหนจะต่อยเรา ไม่มีใครที่จะเอากระบองมาฟาดหัวเราเลย แต่เราต้องหาเรื่องเขาก่อนนะ ไม่โดน มาเร็วมาเร็ว เขาจะต่อยเรามาเร็ว ไม่มีใครต่อยเราเลย เราต้องไป ตรงนู้นก็ได้นะ เผื่อจะมีคนมันจะมาต่อยเรา คนนี้เขาไม่เอาหรอก เบคอนอะไรมาต่อยเราเร็ว เราอยากใช้ skill วันนี้เราจะใช้สองรอบนะ skill ไซตามะ ก็ไม่มีใครต่อยเราสักทีเลยอะ คนนี้เหรอ หรือเราต้องไปหาเรื่องเขาก่อน <coughs> เออ มาเร็ว นี่ได้แล้วอ่ะทำไมติดกำแพงงั้น มา หมัดจริงจัง ตุ้ม skill เดิม ทีเดียวตายเหมือนเดิม เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ได้ใช่แล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย จวบจวบ